หลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม รุ่นเสาห้าปี 36ครับ พระ30 ปีนะครับ ดูนะครับ ก้นนะครับ ยัน พระ30 ปี โดยประมาณครับ เส้นสายลายพิมพ์เสมือนมีชีวิตจริงนะครับ ดูดิครับ ดวงตาตะแคงข้าง มองไปมุมไหนท่านก็จะเหมือนเหล่ตามองเราด้วยนะครับ